โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารออมสิน ได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยรังสิต เพื่อลงพื้นที่ไปพัฒนาชุมชนวิสาหกิจต่างๆ ให้มีรายได้ และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ ซึ่งจะก่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเกิดความยั่งยืนในชุมชน ทั้งนี้ทางศูนย์บ่มเพาะธุรกิจและสตาร์ทอัพของทางมหาวิทยาลัยรังสิต ได้ขอความร่วมมือไปยังคณะต่างๆ โดยทางคณะได้ส่งนักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาเข้าร่วมโครงการ โดยมีวิสาหกิจชุมชนที่ทางมหาวิทยาลัยได้เข้าไปพัฒนา มีทั้งหมด เจ็ด ชุมชน ดังนี้ หนึ่ง วิสาหกิจชุมชนฟาร์มเห็ดวราประภา ตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ทางชุมชนได้ทำการปลูกเห็ดขอน และนำไปจำหน่ายในรูปเห็ดสด และมีการนำบางส่วนมาทำเป็นเห็ดปรุงรส เป็นอาหารทานเล่น สิ่งที่ทางนักศึกษาได้ไปพัฒนาก็คือ การพัฒนาแพคเกจจิ้ง สูตรการทอดและรสชาติ ด้านการตลาดแบบออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น และการสอนทำบัญชีต้นทุน สอง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวปลอดภัย หนองน้ำใหญ่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ทางชุมชนได้ทำการปลูกข้าว กขสี่สิบสาม เพื่อจำหน่าย ทางนักศึกษาและอาจารย์ได้เข้าไปพัฒนา แพคเกจจิ้ง และเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยนำปลายข้าวมาทำเป็นข้าวตังเสวย เพื่อเพิ่มมูลค่า ด้านการตลาดแบบออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น และการสอนทำบัญชีต้นทุนค่ะ สาม วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์พื้นบ้านและข้าวเพื่อสุขภาพตำบลมหาราช ตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ทางชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่ได้ทำในกลุ่มอยู่สองชนิด ประกอบด้วย ยาสีฟันที่ทำจากใบข่อย ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของท้องถิ่น ทั้งนี้นักศึกษาและอาจารย์ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของแพคเกจจิ้งให้มีความทันสมัย และใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น พกพาสะดวก และนอกจากนั้นก็จะมีกระเป๋าที่ทำจากกระจูด ทั้งนี้ทางนักศึกษาก็ได้ช่วยกันออกแบบลวดลาย เพื่อให้ทันสมัย ให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงได้ โดยมีการสอนวิธีการย้อมสี เพื่อให้มีความหลากหลายและโดดเด่น และเพิ่มแท็กให้เกิดการรับรู้ได้ง่ายขึ้น และมีการสอนการทำการตลาดแบบออนไลน์ และบัญชีต้นทุนด้วยค่ะ สี่ วิสาหกิจชุมชนเพชรประภัยหัตถศิลป์ ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เดิมทีเป็นชุมชนที่ทำเกี่ยวกับการทำกรอบรูป อยู่มาตอนหลัง เนื่องจากเศรษฐกิจที่ซบเซา จึงได้หันมาทำเกี่ยวกับการเลี้ยงปูนาเพื่อขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ และได้นำบางส่วนที่ไม่ได้ขนาดมาทำเป็นน้ำพริกปู ซึ่งทางนักศึกษาและอาจารย์ได้เข้าไปพัฒนาเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบของแพคเกจจิ้งให้มีความทันสมัย และสอนยืดอายุของการทำน้ำพริกปูให้อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นได้มีการนำปูที่ไม่ได้ขนาดมาทำเป็นข้าวเกรียบปูสด และข้าวเกรียบปูพร้อมรับประทาน เพื่อเพิ่มมูลค่า และสอนการทำการตลาดแบบออนไลน์ และบัญชีต้นทุน ห้า วิสาหกิจชุมชนบ้านพอเพียง ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เป็นชุมชนที่มีการมารวมตัวกันของคนในชุมชน ซึ่งมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มแม่บ้านได้ผลิตน้ำพริก ซึ่งทางนักศึกษาได้ไปพัฒนาเรื่องของการยืดอายุ และปรับเปลี่ยนรูปแบบของแพคเกจจิ้งให้ดูมีมูลค่า สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่สูงกว่าเดิม ส่วนอีกกลุ่มได้ทำการปลูกข้าวกขสี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้าวที่มีประโยชน์สูง ทั้งนี้นักศึกษาได้มีการปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งให้ดูทันสมัย เพื่อเพิ่มมูลค่า และการออกแบบโลโก้ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้จะมีการสอนการทำการตลาดแบบออนไลน์ และการจัดทำบัญชี หก วิสาหกิจชุมชนบ้านสมุนไพรเพื่อสุขภาพนวดไทย ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี เป็นชุมชนที่มีการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านพ่อบ้าน ที่ใช้เวลาว่างมานวดให้กับผู้สนใจเข้ารับบริการ เพื่อหารายได้ ทางนักศึกษาทางมหาวิทยาลัยแพทย์แผนตะวันออก ได้เข้าไปให้ความรู้ในการนวดด้านต่างๆ ให้ถูกวิธีตามหลักวิชาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาให้กับผู้ที่เข้ามารับบริการ ทั้งนี้ทางทีมได้นำชุมชนเข้ามาเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยรังสิต เพื่อดูการจัดสถานที่และสอนการนวด รวมถึงการสอนวิธีการทำสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชน มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ และนำไปจัดจำหน่ายควบคู่ไปด้วย เช่น ครีมนวดผม ยาสระผม ลูกประคบ เป็นต้น สอนวิธีการทำการตลาดแบบออนไลน์ และการทำบัญชี เจ็ด วิสาหกิจชุมชนคนเอาถ่านตำบลวิหารแดง ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี เป็นชุมชนที่มีการเผาถ่านจากไม้ไผ่จำนวนมาก ทั้งนี้ทางชุมชนได้นำผงถ่านมาเป็นส่วนผสมในการจัดทำสบู่เพื่อจัดจำหน่าย โดยทางนักศึกษาและอาจารย์ได้เข้าไปพัฒนาการทำสบู่ให้มีทางเลือกมากยิ่งขึ้น โดยมีการปรุงแต่งกลิ่น เพื่อเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อให้กับลูกค้า และมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบและแพคเกจจิ้งให้มีความสวยงาม เพื่อเพิ่มมูลค่าในการจัดจำหน่ายให้สูงขึ้น และมีการสอนการตลาดแบบออนไลน์ และสอนการทำบัญชี จากที่กล่าวมาทั้ง เจ็ด วิสาหกิจชุมชนนี้ โครงการนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน นักศึกษา อาจารย์มหาวิทยาลัยรังสิต และความร่วมมือจากชุมชนทั้ง เจ็ด ชุมชน จึงขอขอบคุณมาณที่นี้ ที่ทำให้เกิดโครงการดีๆ และพัฒนารากฐานด้านเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประเทศไทย ให้มีความเข้มแข็ง และยั่งยืนตลอดไป